พี่โทรลองกด F6 ดูพี่
ติดตันเปล่า
ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้วน้อง
โอเค ของพี่ด้วยใช่ไหม
เออเป็นไอ้พี่ทำในหน้านึง
ทำได้อยู่ใช่ไหมจำได้ใช่ไหม
เออเฮีย
ผมทำให้ดีกว่า
เอาใส่แอดมินลงไป เดี๋ยว ต้องเจอปืน
ของดี ของดีของดี
<laughs>
เออไม่ได้ตำรวจเข้าเมืองเลยเหรอ
อ่ะ ลองกด
เราไปจะจนที่เนี่ย
เออหาละ
ขึ้นอยู่แล้ว
ตีสอง
โอ้มันขึ้นอยู่แล้วไปพี่ แต่แม่งลื่นจัด
รออะไรน้องเรื่องจริง ไม่ต้องเทสหรอกลองเลย
<laughs> จกได้หรือเปล่า
โนซีเมนวะ
จกไม่ได้อะพี่
คนจบปูนเยอะขนาดเลยเหรอวะ
เยอะ
ต้องมาหมอน้อยเกิน
เมื่อวานมันเยอะพี่มันน่าจะเหนื่อยแหละผมบอกเลยเหนื่อยจริงพี่แม่งขึ้นเขาลงเขาอะโคตรเหนื่อยเลย
เอ้ยน้อง
ได้จบได้ ไหวไหวไหวชิว ตำรวจงง เรียบร้อยหลุด
อุ้ย ถนนลื่น
ลื่นจริง ลื่นแล้วบอกกับรถแรงอ่ะพี่
ๆเออมันลื่นจริง
แต่ว่าตำรวจไม่ตึงเลย
อ่าน้อง
ตำรวจไม่ตึงเลยอ่ะ หรือเราตึงกว่ามันวะ
อ่ะ ได้ตื่นก่อนนะน้อง
เออ
ถ้าจบหมดยังวะตรงเนี้ย
ยัง ขึ้นมาอยู่นะปูนที่เนี่ย
เอ้ย
เดี๋ยวพี่ลงไปจกเลยผมซ่อมรถให้
ชนทีเดียวอ่ะเกือบพังอ่ะแม่งแรงจัดไง
ใช่มันบวกความแรงไง
เออแม่งแรงจัดนะ
ความแรงแม่งสูง
จบหมดแล้วก็ได้น้อง
ไม่น่าได้วะพี่หมด
จบหมดแล้ว
พี่
อะ
ว่า
อันนี้พี่จะทำอะไรจะปล้นหรือจะอะไรปล้นมันยังไม่เข้ามานะ
ยังไม่ปล้นยังไม่ปล้นยังไม่ปล้น
อ๋อโอเคถ้าจะไปปล้นอ่ะจะบอกว่าเออมันยังปล้นไปได้ตอนเนี้ย
จบคุยเฉย เออ ปรับ delay ปล้นด้วยดิ no delay อ่ะ
ไม่มีดีเลย์เหรอ
เออ
อ๋อเดี๋ยวบอกหลังบ้านให้
ได้
ไม่ได้น้อง ได้เหรอ
ได้พี่ได้
ไม่ได้ได้ไงวะแต่ภาพพี่คือไม่ได้นะน้อง
ใช่เหรอ
เออ
ความไม่ตรง เฮ้ยตำรวจมึงทำงานกันมั่วนี่ งานการไม่อยากทำได้ป่ะเนี้ยผมเห็นได้
มันเห็นได้ด้วยเหรอ
พี่เห็นได้ป่ะ
มันเห็นได้ได้ไงวะพี่เห็นไม่ได้
เนี่ยตรงเนี้ยมันมีสองกองอ่ะอันนี้ได้หนึ่งกอง
เออ
มันมองไกลอ่ะมันมองไกลอ่ะ มันมองไกลมากอ่ะ โอ้โหแล้วมันมา
เอ้ย
เหินติด โอ้ตำรวจโอ้ประสิทธิภาพตำรวจ เฮียลงยังติดเลย มันจกนอกเมืองไม่ได้นะพี่
เอ้ยน้องตัวเนี้ย
อันเนี้ยถือว่านอก
อ๋อน้องเหมือนเนี่ย
ใช่ ก็จกได้แค่
ครูดาวนานปะ
ตามตึก นานอยู่พี่ประมาณ20 นาที ไปยืนหน้าแลนด์ดีกว่าของพี่แลนแดงอ่ะเอ้ยแลนแดงอ่ะ สาวๆแลนแดง
หมอไม่อัพถ้าหมอไม่หมอน่าจะเหนื่อยกันหมดมั้งน้อง
ใช่
ไอ้ที่นี่เป็นจูนรถปะมีอะไรบ้างปะ
มีจูนรถพี่
ใช่เหรอเชี่ยโหดว่ะ
พี่ลองจูนไหมล่ะลองจูนคันนี้ดูปะ
เฮ้ยอย่าเลยพี่จูนไม่เป็น
ลองดู โทษครับเมื่อกี้ยิงโดนหรือเปล่า
โดนสองรอบเลย
ไม่ขอโทษครับ
ยิงเราทำไมอ่ะ
ขอโทษ
เหรอ เออจ้าโอ้ยยังมีปืน
ฮะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้ยิงเหรอครับ
ชื่ออะไรอ๋อ
ผ่านไปแล้วเมื่อกี้
ไม่ได้ยิงครับ
อืมใครยิงอ่ะ
ผิดคนหรือเปล่า
พีมแล้วใครยิงป้า
ดีจ้า
แล้วมันออกยังไงอ่ะ
ดีจ้า
ทำไมกูอัพเต็มได้หมดเลยอะ
มันออกจากนี้ยังไงอ่ะป้า F9 เหรออ๋อเนี่ย
อ้าว
อ้าว ลุงอย่ายอมลุงยิง
ใครครับเนี่ย ใครครับเนี่ย
ลุงยิง ลุงยิง
ฮัลโหลใครเนี่ย
สมิธ
ไม่บอก
โลเปส อ้าวไหนแล้วเขาชุบเลือดร้อยใช่ดิ บอกแล้ว
จูนได้พี่
เฮ้ย
ใครอ่ะ
จูนสัมภาษณ์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
หนึ่ง
มาร์ติน
เอาดิหน่อย
จูนสัมภาษณ์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
อุ้มหมาไว้หน่อยเดี๋ยวหมามา
ฮัลโหลครับ จูนสัมภาษณ์ให้ผมหน่อยสิ
จูนไม่เป็นมันเปิดเพลงยังไงอะ
กดทีครับเรดิโอครับเรดิโอครับเรดิโอ
Audio ข่าว
อ๋อพอต้องส่วน save ได้ขอบคุณครับ
จูนไม่เป็นจริงๆเหรอครับ โอเคครับ
อยู่ตู้ป่ะ ฮะ
แล้วทำไมแรงเบรกมาถึงเป็นแบบนี้ อ๋อแรงเบรกปรับไม่ได้
ไงแม็กเลน
โอ้ยเพื่อนๆฟังเสียงดิ GTR R35 เสียงท่อโคตรลั่นโคตรลั่นครับผม
เฮ้ย
รถรุ่นพี่ให้ผมนะครับ อันนี้เอามางาน ที่วัดนะครับ มีมา3คัน4คัน เอาเสียงเครื่องยนต์ให้เพื่อนๆชมกันนะครับ โอ้ยเพื่อนๆฟังเสียงดิ GTR R35 เสียงท่อโคตรลั่นโคตรลั่นครับผม
พี่โทรอยู่ไหนพี่
อยู่น้องลองจูนอยู่
จูนได้ปะ
พี่ต้องกด save ใช่ไหมเวลาทำอะไรเสร็จแล้วอะ
ใช่พี่
จูนให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
รอสุดแป๊บ
โอ้ย
<laughs>
ยิงผมต้องมีค่าจูนให้ผมแล้ว
เอ้า
จูนให้ผมด้วย
จูนไม่เป็น
น่ะคนนั้นน่ะ
โอ้ยิงบ่อยนี่ขอค่าเสียหายด้วยครับ
ค่าเสียหายเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับ
ใช่ใช่ไปเรียกค่าเสียหายจูนรถให้ผมหน่อย
เออใช่
เป็นอย่างอื่นได้ไหม
จะเป็นเอาอะไรอะครับจะให้อะไร
อยากให้ขึ้นรถมามากกว่า
เฮ้ย
โอ้โห
มานะครับ
จูนรถให้หลาน
พี่ครับจูนรถให้หน่อยดิ
จูนไม่เป็นครับ
จูนสามให้ผมหน่อย
ผมไม่ใช่คนจูน
เป็นไงพี่สุด พี่ลองขับ
แล้วที่จูนมามันไม่ดีเหรอสุพีม
รถลื่นจัด
ไม่พี่เอายึดเกาะออกด้วยแหละเออ
เหี้ยแต่แรงสัตว์ อือหือเหิน เหินมีบิน
แต่ว่าสูตรแบบมึงดีกว่าน้องมึงจูนเถอะ
ใช่เหรอ
เออ
ไม่สูตรไม่ได้สูตรผมสูตรเลยฟินฟินเป็นจูนให้
เออให้ฟรีมาจูนเถอะเอา
คือไม่อยู่ อะไรพี่เดี๋ยวค่อยแก้ทีหลัง
เอามาจูนใหม่เอามาจูนใหม่มา
ได้ได้ได้นั่งนั่งซ่อมรถก่อนนะ
ตำรวจตำรวจ10หมอ4
ใช่ อ่ะ
เอ้อไม่ขึ้นน้อง
เอา
ไปจอดจูนที่นู่นไป แล้วกระดาษมันจะได้คุยกับหญิงด้วยไป
นะไป
เฮ้ย
แล้วเลขทะเบียนรถอะไรอ่ะ อย่ายิงได้ไหมอ่ะใครยิงอ่ะเวียนหัว
เวียนหัว
โทษทีครับ
พี่สวัสดีครับ
นี่ครับ
ไม่จูนรถให้ผมหน่อยดิ
จูนไม่เป็น
พี่จะไม่ขอลองขับ35พี่หน่อยดิ
แล้วให้ใครจูนล่ะครับ
เรื่องพี่โทนี่จูนอยู่
เดี๋ยวเลขทะเบียนรถอะไรอ่ะ
ใครคือโทนี่
วีเวนดีเจ เลขอะไรอะ
อ่ะ มาจะไปกินข้าวแล้ว
ลงไปจบปูนกับผมไหม
ทะเบียนรถอะไรอ่ะพี่
537ครับ
537
โลโกต้า
เลข149
ไม่
ไปจบปูนกับผมไหม
จบเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้กูต้าของดรอปกาชาได้ลงชิบหายเลยกล่องสายฟาร์มอ่ะปกติที่กูให้100กล่องกูเตรียม200ด้วยเลยไม่ได้100
ป้ายทะเบียน537
นี่35ใครวะพี่ตะมินเหรอ
สามารถไม่ถึง
พี่ตะมิน
ว่า
35นี่ใครจูนอะพี่
537 ID 149ครับ
ลองได้ปะ
ได้
รอพี่โทนี่จูน
อยู่เขาจูนอยู่
โอเคได้ละ
ขอบคุณครับเอ้า
จะถามชุดตีปืนเนี่ย
มาดีนู่น
โทรไปสิโทร
แล้วมันยิงกระจกแตกแล้วว่ากระจกหน้า
ไม่แต่35ยังไม่ได้ลองแล้ว มันต้องเอามือออกมามันบั๊กมั้ง
พี่มีใครขายข้าวมันไก่ไหม
เลขอะไรเลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไร
เลข289ครับ
น่ารักเวอร์
การยึดเกาะคือการยึดเกาะอะไรวะ
ขอบคุณครับเท่าไหร่
เรื่องน้อง
ไม่เป็นไรเอาไปเลยเอาไปเลย
ขอบคุณครับ
ขอด้วยได้ไหมครับ
มากินมาหิวข้าว
149ครับ
มาเลขอะไร
คุณเวนดี้ให้ได้เสมออยู่แล้วนะ
ฮะ
ให้ได้เสมอ
ใช่โอ้โห ขอบคุณครับ
กินข้าวซีก่อนนะ
อิ่มเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
อุตส่าห์จะขอเจอคนใส่หมวกอันนู้นลูกถามว่าเลข
ทำไมยังไม่นอนอีกอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
นอนไม่หลับครับ
นอนแต่นอนมาแล้ว
ยึดเกาะถนนแล้วมันมีสองอันอะ
มั่งอะ
ปกติผมก็แข็งกันดีโทษที
โอ้โหคนโม้
โอ้โหตั้งแต่บ่าย 3
ทำไมขี้เมาจังครับ
ไม่ได้ขี้เมาครับ
ขี้เมาอย่างเดียวป่ะ
ไม่ได้ขี้เมาอย่างเดียวนะ
<laughs> ขี้อะไรครับ
เป็นคนขี้รักด้วย
โอ้โห
เลื้อนไอ้สัส
ตายเลย
เฮ้ยพี่จะตินได้หมัด
หมายกุ้งกิ้งเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ได้แล้ว เฮ้ยจะปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ รถพังอะไรเฮีย นี่คือแจกสูตรเลยเหรอไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าดิ ใครอยากได้ก็ลองไปใช้เองครับ ผมไม่ติด มันต้องไม่ติดอยู่แล้วมิดอยู่บนรถนี่ จูนได้นะไม่ยากด้วย เฟี้ยวด้วย เพราะว่าสูตรที่ผมจูนเมื่อกี้เฟี้ยว